สวัสดีจ้า พูดถึงเหรียญลาก้ากันนะวันนี้ แล้วก็พูดถึง AirDrop เนาะ คุณจะได้ AirDrop ยังไงนะครับผมสำหรับ ของฟรีนะ ไปดูนะบางทีมันจะมีตัวหนึ่งที่มันเราสามารถดู AirDrop ได้นะครับผมว่า ตัวไหนที่ทำ AirDrop นะ หรือกดเข้าไปใน check out AirDrop ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แล้วไปดูว่า ขนาดน่าสนใจนะครับผม อย่าง Dragon Card อันนี้มีจอน AirDrop อยู่ใน 1 วันนะ ก็ไปกดนะครับผมเพิ่มไปดู <coughs> แล้วก็ไปดูนะครับผมว่าเรา follow อะไรไปบ้างนะครับ เราไม่ follow อะไรไปบ้างนะแล้วก็กดไป follow นะครับผมกด follow ไป กดสิเฮ้ยกดสิเฮ้ย ปั๊บแล้วก็ดู follow Facebook account ยัง follow Dragon Card อะยัง ไป follow เกมนี้เป็นเกมหนึ่งนะที่ผมจะลองเล่นดูนะครับผมว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ จอยเทเลแกรมอะยัง นี่เทเลแกรมฉันไอ้นี่ไปแล้วนี่หว่า แล้วก็เทเลแกรมของ จอยกรุ๊ปเข้าไป เรียบร้อย จากนั้นก็ เราก็ใส่ Binance Smart Chain ของเราไปนะครับ Wallet ของเราไปนะ ไม่ได้ยากนะครับผมดูใน MetaMask ของเราได้นะครับ มันจะมีตัวที่เป็น Wallet นะ ฉันมี Baby Difido อยู่แล้วนี่หว่า ใส่เข้าไป อยู่ตรง Account แล้วคัดลอกไปเลยนะครับผมจบครับง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับ Twitter ชื่อ Twitter นะครับผมชื่อ Facebook นะครับ แล้วก็ Telegram Header นะครับ Telegram Header เนี่ยมันอยู่ตรง บางคนไม่รู้นะ บางทีหาไม่เจอว่าเฮ้ยอยู่ตรงไหนว่า Telegram Header ของเรา เราก็หาไม่เจอนะครับผมแล้วบางทีก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับว่าเฮ้ยหาไม่เจอว่ะเป็นปัญหาละ ใส่เข้าไปนะครับ จริงๆ แล้วอันนี้ผมพลาดเหมือนกันนะ บางทีผมก็พลาดนะครับ ปุ๊บใส่เข้าไปนะ Telegram Header นะครับผม แล้วก็ไปจอย AirDrop นะครับผมแค่นั้นเองง่ายๆครับผมแล้วก็ได้ Ad แล้วก็รอนะครับผมว่าจะได้ AirDrop ไหมนะครับ ก็มี AirDrop หลากหลายนะ แบบได้ฟรีนะ อันนี้ได้ฟรีนะครับผมแค่คุณไปกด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 นะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะสำหรับทุกคนนะครับผม อันนี้บอกถึงการทำ AirDrop นะครับผมว่าขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยากนะครับ คุณแค่เข้าไปดูนะ แล้วพยายามหานะจริงๆแล้ว AirDrop มันมีหลายเว็บนะครับผมไม่ใช่มีแค่ CoinMarketCap อย่างเดียวนะมีเว็บอื่นก็มีนะครับ ก็อยากจะให้ เริ่มต้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเงินนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มีโอกาสที่คุณจะได้รับนะครับผมแล้วก็อาจจะได้รับเยอะด้วยนะครับผม โอเคครับไว้จบแค่นี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าถูกใจนะครับผมบอกต่อกันด้วยนะ เป็นกำลังใจกันนะครับผม My Escape ผมป้อมนะครับ